บรรยากาศตอนขึ้นเขาคิชฌกูฏค่ะ รอบนี้เป็นครั้งที่หกค่ะที่เราไป เอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ รอบนี้เราก็ได้ไปตั้งแต่วันมาฆบูชาแล้วค่ะ คนจะเยอะมากๆเลย คลิปนี้ก็ได้ถ่ายไว้นานแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ได้ลงก็เลยเอามาลงอัปเดตให้เพื่อนๆดู ช่วงวันมาฆบูชานะคะ คนจะนิยมขึ้นไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาท เยอะมากเลยจ้า นี่ก็จะเป็นช่วงเวลาเก้าโมงกว่าๆนะคะ คือบรรยากาศดีมากเลย ไม่มีแดดนะคะ ตอนช่วงที่เราขึ้น เราซื้อตั๋วได้รับคิวแล้วเราก็ไปรอตรงจุดขึ้นรถเลยค่ะ เสร็จแล้วพนักงานเขาก็จะเรียกสำหรับคนที่มีตั๋วอยู่ในมือขึ้นรถเลย โดยที่เราไม่ต้องรอค่ะ เราได้ขึ้นรถเบอร์รถคิวที่สิบเอ็ดนะคะ ขึ้นรถเก้าโมงกว่าๆไปถึงจุดเดินเท้าก็ประมาณเกือบสิบโมงค่ะ บรรยากาศดีมีหมอกตลอดทางเลยค่ะ ไม่แดดไม่ร้อนจ้า